Oh, shit.
Drowning deep in my sea of lonely, broken.
สวัสดีครับ ผมแบงค์ MTC จากนิตยสาร Motocross Magazine วันนี้ผมจะขอมา present รถจักรยานยนต์แบรนด์คนไทย NKT คือรถจักรยานยนต์ที่ถูกนำเข้าและประกอบโดยบริษัทนครไทยมอเตอร์จำกัด เจ้า NKT GO 125 ที่ดั้งเดิมออกมาเป็นแนววินเทจสไตล์คาเฟ่ ตอนนี้เวอร์ชันที่ 2 ก็ถูกปรับลุคใหม่เป็นแนว Tracker มีความโดดเด่นที่ตัวถังทรงหยดน้ำขนาด 8 ลิตร ไฟหน้าทรงกลม มือเบรกมือคลัตช์นี่เป็นของแต่งสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับ รวมไปถึงโช้คอัพหลังซับแท้งคู่ที่สามารถปรับ Preload ได้ ท่อไอเสีย Megaphone ทรงเท่ๆ ถูกแต่งมาจากโรงงาน กันดีดท้ายมีมาให้เรียบร้อย ไฟรอบคันนั้นเป็น LED และเรือนไมล์มีไฟบอกเกียร์มาให้เรียบร้อย จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์ขนาด 124.1 ซีซี สูบตั้ง Overhead Camshaft จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ PZ26 ตัวนี้ควบคุมกำลังด้วยคลัตช์มือและชุดเกียร์ 5 สปีด ถ่ายทอดกำลังโดยระบบโซ่และสเตอร์ ตัวนี้มีความเร้าใจตั้งแต่รอบต้นถึงปลาย 0 ถึง 100 ทำได้แบบสบาย การขับขี่ในตัวเมืองและนอกเมืองสามารถไปได้ลื่นไหลสบายมากนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าแล้วดรัมเบรกหลัง ตัวนี้ควบคุมหยุดรถได้อย่างใจ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้ ลองเข้าไปเยี่ยมชมตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน หรือ www.nakhonthaimotor.co.th แล้วคุณจะรู้ความสนุกมีอยู่จริง